ลุงกำแหงนี่ตั้นเกมนี่แหละมาขอเวลานอกตรงนี้ว่ายังไงว่าเองจะไปฉลองกันตรงไหนดีวะ <laughs> อ้าวอ้าวก็ยังครับยังไม่หมดเวลานกหวีดยังไม่ดันยังฟันธงไม่ได้ว่าใครจะเก็บชัยชนะ เรียกว่าสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับมากกว่านี้หมูน้อยก็ทำมาแล้วพลิกล็อกมาแล้วนะครับแบบถล่มทลายเรียกว่าหักปากกาเสียแล้วครับก่อนลงนี่เป็นต่อช่องโพอยู่นะครับแต่พอแข่งไปช่องโพเป็นต่อครับแล้วก็นำอยู่ถึงสี่หนึ่งทีเดียวนะครับช่องโพนะครับหมูน้อยก็พลิกสถานการณ์ตีเสมอนาทีสุดท้าย แล้วก็เตะลูกที่จุดโทษชนะมาแล้วครับทีมหมูน้อยนะครับจากจอหอนะครับส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับสนุกสนานทีเดียวเป็นทีมฟุตซอลที่มีคุณภาพอีกทีมหนึ่งนะครับขึ้นมาดูสุวัฒน์ครับสุวัฒน์คืนหลังมาได้ลูกอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับสิบแปดนี่ขึ้นมาที่ ขึ้นบอลมาหรือเปล่าได้ลูกที่ผู้เล่นหมายเลขสองธีรพลให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับกิตกรกิตกรจ่ายขึ้นกลางเข้ากลางมาวัดจังหวะหนึ่งครับไม่มีจังหวะขึ้นมาจิ้งใจลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ครับครับผมนี่ครับรูปแบบการเล่น power play แบบถูกกติกานะครับผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นนะครับนี่แหละครับขึ้นมาได้ลูกอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับก็คือกิตกร ยังไงโตขึ้นมาขึ้นบอลมาไอ้ลูกทั้งยิงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูเล่นขึ้นมาครับได้เล่นขึ้นมา ผู้รักษาประตูตกใจลูกนี้ได้ขึ้นหลังมานี่ยังไม่ผ่านแดนนะครับนี่ยังไม่ผ่านแดนต้องผ่านแดนคู่ต่อสู้โดนคู่ต่อสู้ก่อนนะครับกติกาใหม่นะครับต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งแฟนฟุตซอลถ้าเข้าใจแล้วจะสนุกนะครับดูกีฬานี่ถ้าเข้าใจกติกาการแข่งขันเนี่ยเราจะดูสนุกรู้ว่าเขาทำฟาวอะไรแบบยังไงแบบไหนขึ้นบอลมาที่แต่ลูกอยู่ที่วัดยังไงจอมศักดิ์สุรพันธ์สุรพันธ์เพชรรันถูกแย่งบอลที่ทรงพลทรงพลว่ายังไงลูกนี้เป็นลูกฟาวครับทรงพล พิทักษาบุตรครับคนนี้โอ้โหกันยาวรูปหล่อหน้าตาดีทีเดียวนะครับนี่รูปร่างต้องอย่างนี้ครับนะครับขึ้นบอลมาใหม่ครับที่กิตกรกิตกรยิงฉีดยายังไม่ผ่านครับตัดลูกมาที่ว่ายังไงลูกนี้ไหลลูกนี้ยังไม่ผ่านได้ลูกยิงลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองแบบสมบูรณ์แบบทีเดียวขึ้นบอลมาธานินธานินไหลลูกนี้แค่มาว่ายังไงคุกคิกคุกคิกกันอยู่ สุรพันธ์เพชรบดาลครับจอมสับแม่ไอ้ผมยาวนะครับไม่ใช่ไม่มีเงินตัดนะครับทำไว้ผมยาวหน้าตาดีไว้เขาเถอะครับเนาะหลอกสาวๆได้อีกตั้งเยอะวันนี้เมียมาคุมครับ แต่ลุกขึ้นมาจากลูกนี้ขึ้นมา ตรงตาข่ายกันด้านหลังครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ พายุ FC ครับจะเก็บอันดับสามได้หรือไม่ครับไม่นานเกินรอคงจะรู้นะครับคนที่ให้คำตอบก็คือหมูน้อยครับขึ้นมาไอ้บอลมาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์แทงเข้ากลางมาแต่ลูกอยู่ที่ แทงลูกนี้ว่ายังไงครับตีไข่แตกจนได้เห็นไหมครับบอกแล้วนะครับขึ้นมาหายใจลดต้นคอแล้วครับตอนนี้เออใครล่ะครับจะหายใจลดต้นคอคนที่บ้านคืนนี้ก็ต้องรู้กันแหละครับไม่อย่าไปหายใจลดต้นคอคนอื่นเขาเด้ออีแม่เอ้ยจะอายเขาเขาจะฟันหัวเอาขึ้นมาใหม่ครับสุรพันธ์สุรพันธ์ของพายุ FC ขึ้นมาเสียการของบอลให้กับสุวัสดิ์สุวัสดิ์ล็อกจังหวะหนึ่งกับสุรพันธ์ได้ลูกอยู่ที่สรเดชขึ้นบอลมาได้ลูกที่ทรงพลทรงพลฝากบอลมาได้ลูกทรงพลแทงลูกนี้ยังไม่ผ่านครับเข้าข้างหลังครับลูกนี้อันตรายสุรพันธ์เพชรมาดันครับถูกเกี่ยวด้านหลังลูกนี้ว่ายังไงครับ นี่ครับกรรมการก็ต้อง ดูนะครับให้ความเป็นธรรมแม่ อืม อืม เออ ครับเหมือนกันครับเหมือนกันอาจารย์ ผมก็เหมือนกันแหละแพ้ความขาวแพ้นักศึกษานี่แหละอืมเพราะอะไรครับเพราะ ไอ คิว เขามากกว่า ไอเรามันแค่มอต้นหรือมอปลายเนาะอืม เอาขอเวลานอกครับ พายุ FC ขอเวลานอกโอ้โหต้องปรับเกมปรับทีมนัวกันหน่อยนะครับแม่บอกแล้วครับหมูน้อยไล่ขึ้นมาแล้วนะครับมีโอกาสทั้งสองทีม เรียกว่าสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารอย่างที่ผมนำเรียนแล้ว อ่ะ พอใช้น้ำมากินแล้วอึดอัด พอรับโทรศัพท์อย่างเร็ว อืม อ่าดูครับ สองประตูต่อหนึ่งครับพายุ FC ชุดสีเขียวอ่อนเขียวยอดตองว่าอย่างนั้นกับทีมหมูน้อยนะครับอ่าชุดเสื้อแสดกางเกงดำนะครับขึ้นบอลมาใหม่ได้ลูกที่ปีติพงศ์ครับได้ลูกที่โอ้ไม่เข้าไม่ทันเหมือนกันขอบคุณค่ะนั่นเห็นไหม วันสุดท้ายแล้วคุณสายใจก็สวยเอาสวยเอาเลยขึ้นบอลมาอีกครั้งหนึ่งครับแทงบอลออกไปลูกนี้นะครับได้คิกอินเข้ามาเล่น นะครับภายในสี่วินาที ขึ้นบอลมาสุรพันธ์จ่ายลูกนี้ขึ้นมา ตักลูกนี้ขึ้นมาวะยังไงครับนี่ บอลมา เอาลูกฟาวครับ หมูน้อยนะครับวันนี้ถือว่าอ่าเป็นทีมเยือนกล้ากันอย่างนั้นขึ้นบอลมาใหม่อ่าที่พีรพลพีรพลนครธีรพลให้กับผู้รักษาประตูครับผู้หมายเลขสิบแปดขึ้นบอลมาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นบอลมาที่ปีติพงศ์เบิ้ลบอลขึ้นมาที่สุรพันธ์สุรพล ลูกนี้ครับยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โห ไอความคิดแกไม่ธรรมดาถ้าเสมอกันนะครับไม่มีการต่อเวลาอยากจะลูกดูลูกนี้ถูกเกี่ยวด้านหลังครับธงฉัตรศรีสุภักดิ์ทำไปแล้วสองประตู นะครับโดนหนึ่งเหลืองครับ ค่าประกันทีมก็ร่อยหลอลงไปพอสมควรเหมือนกันเนาะ เอ้าแต่ขึ้นมาครับไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าเป็นผู้นัด ปิดสนามหมุงเช็ดตรงนี้ยังไม่เป็นประตูครับวางออกมาให้กับธีรพลธีรพลถึงบอลอยู่ได้ลูกนี้ขึ้นมาได้ลูกอยู่ที่ สุวัฒน์สุวัฒน์ออกมาให้กับธีรพัฒน์ขึ้นบอลมาวางออกมาเล่นง่ายๆถ่ายบอลออกมาให้กับธงฉัตรธงฉัตรศรีสุภะนะครับออกไปลูกนี้นะครับจะเล่นขึ้นมานะครับโดยธีรพลให้กับทรงพลทรงพลพิทักษาบุตรครับ โอ้โหอย่าพลิกลูกนี้สวยงามทีเดียวแต่ยังไม่ผ่านครับยังไม่ตรงกรอบเหมือนกันนะครับเกือบจะทำแฮตทริกเหมือนกันธงฉัตรนะครับจ่ายข้ามหัวลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบครับ ยังเป็นประตูที่สองของตัวเองอยู่นะครับ ขึ้นบอลมา ไล่ขึ้นมาครับหนึ่งประตูไม่มากไม่ไม้ครับเข้ามาเอาด้านหลังลูกนี้ปีติพงศ์เป็นลูกฟาวลูกพระระยะประมาณสามสิบห้าหลาซื้อที่ไฟสามสิบห้าซาจักโหนภาษาจีนนะครับจะได้เตะขึ้นไปโดยทรงพลพิทักษาบุตรครับไม่เตะครับลูกนี้จะให้กับสุวัฒน์ครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่สุวัฒน์ทองสุข ขึ้นมาให้สุวัฒน์อีกครั้งสุวัฒน์ยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านครับดูซับดาบสองอีกครั้งหนึ่งคุณผิดกระดูกเพื่อนต้องเคลียร์ออกไปก่อนนี่นะครับปีติพงศ์บอกอุ้ยเอาไปก่อนพอได้หายใจนะครับปีติพงศ์ไม่มีคำว่าลำบากครับเพราะเพราะนามสกุลสบายขึ้นบอลมาในลูกที่ทรงพลทรงพลให้มาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์ให้กับธีรพลธีรพลออกด้านข้างขึ้นบอลทางด้านกาบซ้ายแทงบอลมาที่พีรพลพีรพลออกมาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์ให้พีรพลอีกครั้งหนึ่งพีรพลนครหลวงโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่ใช่สุวัฒน์แทงลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับสุวัฒน์ทองสุขนะครับนี่นะครับลวดทางเรียบ นะครับ คนที่ใส่หมายเลขร้อยจะลงไหมเนาะวันนี้เนาะ แต่งตัวมาเตะฟุตบอลนี่แบบนี้ อ่า ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับคุณสมรักเรืองเรืองกลางนะครับนี่ที่ผ่านการคัดตัวไปซีเกมก็อย่างนั้นไม่รู้ไปทำไม <laughs> ขึ้นบอลมาใหม่เอาไปหัว ได้ลูกที่ปีติพงศ์ครับปีติพงศ์ล็อกยังมาต้องปีติพงศ์ปีติพงศ์ว่าไงแม่เป็นพ่อเลี้ยงซะแล้วปีติพงศ์แม่ เป็นพ่อเลี้ยงครับปีติพงศ์สบายดึงจังหวะรอจังหวะค่าเวลาว่ากันอย่างนั้นเนาะเอาก็เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผู้ฝึกสอนวางส่องกล้องมองเกมมาแล้วว่ายังขึ้นบอลมาใหม่ในลูกที่ธงฉัตรครับเตะลูกนี้ ขัดบอลออกไปครั้งหนึ่ง ขึ้นบอลมาเริ่มขึ้นมาอาลูกนี้ขึ้นมา พักบอลอีกไปครั้งเป็นลูกเตะที่มุมขึ้นมา ขึ้นบอลมาที่ธงฉัตรยิงลูกนี้ขึ้นมาตัดลูกมาที่สุวัฒน์สุวัฒน์สุวัฒน์ว่าไงจะไปนะทีแกมาต้องได้แต่ลูกที่ธีรพัฒน์ผู้รักษาประตูจ่ายออกมาให้กับธีรพลธีรพลกระแทกลูกนี้ให้กับทรงพลทรงพลจับลูกไปดูไกลตัวกันไปแล้วกันของบอลลูกนี้ว่าเป็นไงลูกนี้เป็นลูกฟาวครับเป็นลูกฟาวทรงพลพิทักษาบุญครับนักเตะที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งของทีมหมูน้อยกับเวลานะครับนี่เวลาต้องหยุดนะครับ เอาลูกมาตั้งครับ นี่นะครับ ยังไม่หมดเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้ยิงลูกนี้เลยข้ามคานครับโอ้โห เติมขึ้นมานะครับ บอลสำรองแล้วครับบอลสำรองลงเลยเกมจะได้ต่อเนื่องไม่หยุดให้สะดุดอารมณ์ ขึ้นบอลมาใหม่ครับจ่ายไม่ดีลูกนี้ออกไป จะได้คิกอินเข้ามาเล่นโดย ธีรพลธีรพลจ่ายขึ้นมาให้กับสุวัฒน์สุวัฒน์ให้ธีรพลธีรพลว่ายังไงธีรพลให้กับทรงพลทรงพลพิทักษ์สาบุตรครับจะไปเองลูกนี้คงจะแหวกลูกนี้ยังไม่ผ่านครับล็อกจังหวะหนึ่งได้ลูกอยู่ที่เติมมายิงลูกนี้ก็โอ้โห อะไร ลูกไม่มีผู้รักษาประตูครับนี่นะครับก็ยังไม่ตรงสามเสาแล้วว่าอย่างนั้นโอ้โหอะไรจะปานนั้นครับเออเจอว่ามหาอุดหรือเปล่าครับวันนี้นะครับหมูน้อยนะครับสร้างปาฏิหาริย์สร้างพลิกล็อกแบบถล่มทลายแบบวันนั้นได้หรือไม่ครับก็ต้องดูครับ นั่นแหละครับแม่ แม่ โอ้โหน่าเสียดายครับ นักกีฬาสองทีมที่กลางสนามนะครับที่กลางสนามเลยนะครับ scoreboard ครับ พายุ FC เฉือนชนะนะครับ หมูน้อย FC แบบบุดวิดทีเดียวสองประตูต่อหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้สองทีมด้วยครับครับขอบพระคุณครับนี่ครับ